สวัสดีครับพี่น้องทุกคนเรามาเรียนพระคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับ ปฐมกาลบทที่สิบสองถึงบทที่ห้าสิบ มีห้าบุคคลด้วยกันนะครับที่มีบทบาทสำคัญมาก ก็คืออับราฮัม อิสอัค ยาโคบ โยเซฟ และก็บุคคลสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือพระเจ้าพระยาเวห์ครับ พระเจ้าพระยาเวห์เป็น ผู้ที่กระทำให้ทุกบทในพระธรรมปฐมกาลเชื่อมต่อ เชื่อมโยงกลายเป็นภาพใหญ่กลายเป็นภาพเดียวกันครับ สิ่งซึ่งเรารู้และหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือว่า ทุกๆคนที่มีบทบาทสำคัญ ต่างก็จบบทบาทของตนเองลงเพราะต้องเผชิญกับความตายครับ พระคัมภีร์ปฐมกาลได้อธิบายใช้ศัพท์เรียกการตายของบุคคลสำคัญว่า ถูกรวมไปอยู่กับบรรพบุรุษของท่านครับ อับราฮัม และอิสอัคได้สิ้นชีวิตลงในแผ่นดินคานาอันครับ ปฐมกาลบทที่ยี่สิบห้าข้อเจ็ดได้บอกว่าเมื่ออายุของอับราฮัมได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าปี อับราฮัมสิ้นใจเมื่อแก่หง่อมแล้ว เป็นคนชราที่มีอายุมากทีเดียว ถูกรวมไปอยู่กับบรรพบุรุษของท่านครับ ส่วนลูกชาย อิสอัคเมื่ออิสอัคมีอายุได้หนึ่งร้อยแปดสิบปี ก็ถึงวันสุดท้ายชีวิตของท่าน ท่านสิ้นชีวิตเมื่อชราและก็แก่หง่อมมาก และถูกรวมไปอยู่กับบรรพบุรุษของท่านครับ ยาโคบต่อมาพระเจ้าเปลี่ยนชื่อเป็นอิสราเอล ลูกชายของอิสอัคหลานชายของอับราฮัม หลังจากเกิด การกันดารอาหารอย่างหนักในแผ่นดินคานาอัน ยาโคบและครอบครัวก็ย้ายไปอยู่ที่ประเทศอียิปต์ ซึ่งณเวลานั้นโยเซฟลูกชายก็มีอำนาจใหญ่โตอยู่ที่ประเทศอียิปต์พอดีครับ ผู้เรียบเรียงได้บรรยายถึงวาระสุดท้ายของยาโคบไว้ในบทที่สี่สิบเจ็ดข้อสี่สิบแปดบอกว่า ยาโคบมีชีวิตอยู่ในแผ่นดินอียิปต์สิบเจ็ดปี และรวมอายุของยาโคบได้หนึ่งร้อย สี่สิบเจ็ดปี ในปฐมกาลบทที่สี่สิบเจ็ดข้อยี่สิบเก้าบอกว่าเมื่ออิสราเอลหรือยาโคบใกล้จะสิ้นชีพ จึงเรียกโยเซฟบุตรชายมาแล้วก็สั่งว่า เมื่อพ่อล่วงหลับไปอยู่กับบรรพบุรุษของพ่อแล้ว จงนำพ่อออกจากอียิปต์ไปฝังไว้ณที่ฝังศพ บรรพบุรุษของพ่อเถิดคือดินแดนคานาอัน ที่ฝังศพนางซารา ที่ฝังศพอับราฮัมและก็ที่ฝังศพของอิสอัคครับ โยเซฟก็สัญญาว่าลูกจะทำตามที่พ่อสั่ง แล้วก็ในปฐมกาลบทที่ สี่สิบเจ็ด ข้อ สามสิบสาม บอกว่าเมื่อยาโคบสั่งบุตรชายของท่านเสร็จแล้ว ท่านก็ยกเท้าขึ้นบนที่นอน และก็สิ้นใจ และถูกรวมไปอยู่กับบรรพบุรุษของท่านครับ อีกท่านหนึ่งก็คือโยเซฟ ลูกชายของยาโคบถูกบันทึกไว้ในบทสุดท้ายของพระธรรมปฐมกาลบอกว่า โยเซฟอาศัยอยู่ใน กับครอบครัวในประเทศอียิปต์ เมื่ออายุโยเซฟได้หนึ่งร้อยสิบปี โยเซฟบอกพวกพี่น้องว่าเราจะตายแล้ว แต่พระเจ้าจะเสด็จเยี่ยมเยียนพวกท่านอย่างแน่นอน และก็จะพาพวกท่านออกจากดินแดนแห่งนี้ คือออกจากประเทศอียิปต์ ไปสู่ดินแดนที่พระองค์ทรงปฏิญาณไว้กับอับราฮัม อิสอัค และก็ยาโคบ ข้อ ยี่สิบห้า บอกว่าโยเซฟให้พงศ์พันธุ์อิสราเอลสาบานว่า เมื่อพระเจ้าเสด็จมาเยี่ยมเยียนพวกท่านแล้ว ท่านจะต้องนำกระดูกของเราไปจากที่นี่ โยเซฟตายเมื่ออายุได้หนึ่งร้อยสิบปี พวกเขาก็อาบยารักษาศพ และก็บรรจุโลงไว้ในประเทศอียิปต์ครับ เราคงจำได้นะครับ เมื่อคืนที่โมเสสได้พาชนชาติอิสราเอลออกจากประเทศอียิปต์ พระธรรมอพยพบทที่ สิบสาม ข้อ สิบเก้า บอกว่าโมเสสเอากระดูกของยาของโยเซฟไปด้วย เพราะโยเซฟให้ชนชาติอิสราเอลสาบานเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าเมื่อพระเจ้าจะเสด็จเยี่ยมเยียนพวกท่าน แล้วอย่าลืมที่จะเอากระดูกของเราออกจากประเทศอียิปต์ด้วยครับ บุคคลสุดท้ายที่สำคัญมากก็คือพระยาเวห์ครับ พระองค์มิเคยเผชิญกับความตาย พระองค์ทรงดำรงอยู่และมีบทบาทสำคัญตั้งแต่สมัยอาดัม โนอาห์ เชม และก็เทรา อับราฮัม อิสอัค ยาโคบ และก็โยเซฟครับ ณ บัดนี้เวลาผ่านไปไม่ต่ำกว่า สองพัน กว่าปีแล้วครับ บุคคลต่างๆที่ร่วมงานกับพระยาเวห์ก็ต่างจากไป ไปอยู่กับบัมพบุรุษของพวกเขา แต่พระยาเวห์ยังทรงกระทำพระราชกิจของพระองค์ตลอดทุกยุคทุกสมัยทุกชั่วชาติพันธุ์ของมนุษย์ พระองค์เป็นผู้กระทำพระราชกิจอย่างต่อเนื่อง และพระยาเวห์จะกระทำพระราชกิจของพระองค์ต่อไปอย่างไรครับ หวังว่าเราจะมีโอกาสได้ศึกษาพระธรรมของพระเจ้าด้วยกันอีกในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆท่าน สวัสดีครับ